นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิทธภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปบาทัญเยวะสาธุกังโยนิโส มนสิกโรติ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทา อิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติ อิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป วันนี้ก็ขออนุโมทนากับอุบาสกอุบาสิกาและหมู่สาวก ที่ได้เข้ามาฟังสาธยายธรรมหรือสัพชายะ พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ ตามพระไตรปิฎก เน้นนะคุณโยมตามพระไตรปิฎก ครั้งที่แล้วจบไปที่หมวด 35 โยม วันนี้ก็จะมาต่อที่หมวด 36 เห็นประจักษ์ ตามความเป็นจริง พระไตรปิฎกบาลีสยามรัฐนะคุณโยม เล่มที่ 25 หน้าที่ 121 ข้อที่ 84 ถ้าเป็นของ พระไตรปิฎกฉบับหลวง ก็ดูที่ หัวข้อนะคุณโยม แล้วก็หน้าแล้วก็เล่มที่ 25 ข้อที่ 84 ส่วนหน้านี้เราต้องเข้าไปใน หน้าของบาลีสยามรัฐนะคุณโยม อันนี้แจ้งให้ทราบเพราะว่าที่ศึกษาเนี่ยศึกษาในพระไตรปิฎกอย่างเดียวนะคุณโยม ตามนั้นเลย เหตุนี้อาตมาก็เลย <coughs> ต้องมา แจ้งคุณโยมว่าอาตมา พูดเรื่องอะไรในพระไตรปิฎกเล่มไหน ประจักษ์เหตุประจักษ์ตามความเป็นจริงหมวดที่36ภิกษุ ขออภัยโยม สัตว์โลกนี้ เกิดความเดือดร้อนแล้ว มีผัสสะบังหน้า ย่อมกล่าวซึ่งโลกนั้น ด้วย ความเป็นตน เขาสำคัญสิ่งใด โดยความเป็นประการใด แต่สิ่งนั้นย่อมเป็นโดยประการอื่น จากที่เขาสำคัญนั้น สัตว์โลกติดข้องอยู่ในภพ ถูกภพบังหน้าแล้ว มีภพโดยความเป็นอย่างอื่น จึงได้เพลิดเพลิน ยิ่งนักในภพนั้น เขาเพลิดเพลินยิ่งนักในสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นภัย เขา กลัวต่อสิ่งใด สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ พรหมจรรย์นี้ อันบุคคล ย่อมประพฤติ ก็เพื่อความละขาดซึ่งภพ นั่นเองสมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลาย เหล่าใด กล่าวความหลุดพ้นจากภพว่า มีได้เพราะภพ เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์นั้น มิใช่ผู้หลุดพ้นจากภพ ถึงแม้สมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้น กล่าวความออกไป ได้จากภพ ว่า มีได้เพราะภพ เรากล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ทั้งหลายทั้งปวง นั้น ก็ยังสลัดภพออกไปไม่ได้ ก็ทุกข์นั้นเกิดขึ้นเพราะอาศัยซึ่งอุปาทิทั้งปวง ความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ไม่มีก็เพราะความสิ้นไปแห่งอุปาทานทั้งปวง ท่านจงดูโลกนี้เถิด สัตว์ทั้งหลาย อันอวิชชาหนาแน่น บังหน้าแล้ว และว่าสัตว์ผู้ยินดีในภพ อันเป็นแล้วนั้น ย่อมไม่เป็นผู้หลุดพ้นไปจากภพได้ ก็ภพทั้งหลายเหล่านั้นเหล่าใด อันเป็นไปในที่หรือในเวลาทั้งปวง เพื่อความมีแห่งประโยชน์ โดยประการทั้งปวง ภพทั้งหลาย <coughs> ทั้งหมดนั้น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งข้อนั้น ด้วยปัญญา อันชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้อยู่ เขาย่อมละ ภวตัณหาได้ และไม่เพลิดเพลิน ซึ่ง วิภวตัณหาได้ <coughs> ด้วย ความดับเพราะความสำลอกไม่เหลือ เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหา โดยประการทั้งปวง นั้นคือนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกษุนั้น ผู้ดับเย็นสนิทแล้ว เพราะไม่มีความยึดมั่น ภิกษุนั้นเป็นผู้ครอบงำมารได้แล้ว ชนะสงครามแล้ว ก้าวล่วงภพทั้งหลายทั้งปวงได้แล้ว แล้วคงที่ดังนี้แล <coughs> เพิ่งเห็นว่าชีวิตนั้นแสนสั้น บาลีสยามรัฐ บาลีสยามรัฐ เล่มที่ 23 หน้าที่ 327 ข้อที่ 170 ภิกษุทั้งหลาย ฝ่ายภิกษุพวกที่เจริญมรณสติอย่างนี้ว่าโอ้หนอ เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะ ฉันอาหารเสร็จเพียงคำเดียว <coughs> เราพึงใส่ใจถึงคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอนควรทำให้มากแล้วหนอ ดังนี้ก็มี โอ้ โอ้หนอ เราอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงชั่วขณะที่หายใจเข้า แล้วหายใจออก หรือชั่วหายใจออกแล้วหายใจเข้า เราพึงใส่ใจซึ่งคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด การปฏิบัติตามคำสอน ควรทำให้มากแล้วหนอ ดังนี้ก็มี ภิกษุเหล่านี้ เราเรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว เป็นผู้เจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะ อย่างแท้จริง ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจะเป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ จักเจริญมรณสติเพื่อความสิ้นอาสวะ อย่างแท้จริงดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้แล หมวดที่38ผู้ได้ชื่อว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ในหนังสือพระไตรปิฎก บาลีสยามรัฐคุณโยม เล่มที่14หน้าที่542ข้อที่856นะคุณโยม บาลีสยามรัฐ พระไตรปิฎก อานนท์ อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัยเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ในกรณีนี้ อารมณ์นั้นอันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ ทั้งเป็นที่ชอบใจ และไม่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุ เพราะเห็นรูปด้วยตาภิกษุนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เรานี้เป็นสิ่งมีปัจจัยปรุงแต่งเป็นของหยาบ หยาบ เป็นสิ่งที่อาศัยเหตุและปัจจัยเกิดขึ้น แต่มีสิ่งโน้นซึ่งระงับและปาณีตกล่าวคืออุเบกขาดังนี้ เมื่อรู้ชัดอย่างนี้อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจ บังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ย่อมดับไปอุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์ อารมณ์นั้น อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจทั้งเป็นที่ชอบใจและไม่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแก่ภิกษุนั้น ย่อมดับไป เร็วเหมือนกับพริบตาของคน อุเบกขายังคงดำรงอยู่ อานนท์ นี้แลเราเรียกว่า อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศในอริยวินัย ในกรณีแห่งรูป ที่รู้แจ้งด้วยจักษุ อันนี้ก็มีต่อว่า คือมีจักษุแล้วก็ต้อง <coughs> รูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ พระพุทธองค์บอกว่าในกรณีแห่ง เสียง อันนี้ย่อนะคุณโยม เสียงที่รู้แจ้งโดยโสตะ กลิ่นที่รู้แจ้งโดยนาคะโดยคาคานะ รสที่รู้แจ้งด้วยชิวหาโผฏฐัพพะที่รู้แจ้งด้วยผิวกาย และธรรมารมณ์ผู้รู้แจ้งด้วยใจ ตัดตรงกันอย่างเดียว ต่างกันแต่อุปมา แห่งความเร็วในการดับแห่งอารมณ์นั้นๆคือ ในกรณีเสียง เปรียบด้วยความเร็ว แห่งการดีดนิ้วมือ ในกรณีกินเปรียบด้วยความเร็วหยดน้ำตกจากใบบัว กรณีรส เปรียบด้วยความเร็ว แห่ง น้ำลายที่ถมจาก ปลายลิ้นของ คนแข็งแรง กรณีโผฏฐัพพะเปรียบด้วยความ เปรียบด้วยความเร็วแห่งการ เหยียดแขน พับแขนของผู้แข็งแรง ทุกกรณีอารมณ์ ทุก กรณี ธรรมารมณ์ เปรียบด้วยความเร็ว แห่งการ แห้งของหยดน้ำ ที่หยด ลงในกระทะเหล็กที่ร้อนแดงอยู่ตลอดวัน หมวดที่39ผู้เข้าไปหาเป็นผู้ไม่หลุดพ้น ผู้ไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้น บาลีสยามรัฐ เล่มที่17นะคุณโยม ข้อที่ไม่ใช่หัวข้อหน้าที่66ข้อที่105ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้เข้าไปหา เป็นผู้ไม่หลุดพ้น ผู้ไม่เข้าไปหาเป็นผู้หลุดพ้น ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเขาถือเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่งเขาถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้ง มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลาย วิญญาณซึ่งเขาถือเอาสัญญาเป็นที่ตั้งก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่ซ่องที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายวิญญาณซึ่ง เขาถือเอาสังขาร ตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกษุทั้งหลายผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักบัญญัติ ซึ่งการมาการไปการจุติการอุบัติ ความเจริญความงอกงามความไพบูลย์ของวิญญาณ โดยเว้นจากรูป เว้นจากเวทนาเว้นจากสัญญา และเว้นจากสังขาร ดังนี้นั้น ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เลย ภิกษุทั้งหลาย ถ้าราคะในรูปธาตุ ในเวทนาธาตุ ในสัญญาธาตุ ในสังขารธาตุ ในวิญญาณธาตุ เป็นสิ่งที่ภิกษุละได้แล้ว เพราะความละราคะได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณก็ขาดลง ที่ตั้งของวิญญาณ ก็ไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้น ก็ไม่งอกงามหลุดพ้นไป เพราะไม่ถูกปรุงแต่ง เพราะ หลุดพ้นไปก็ตั้งมั่น เพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเอง เพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ปรินิพพานเฉพาะตน ย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นและชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ สำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ มิได้มีอีกดังนี้ วันนี้ก็ขอจบไปที่หมวด39นะคุณโยม ครั้งหน้าก็จะมาต่อที่หมวด40 ต่อมาต่อที่หมวด40นะคุณโยม เพราะไม่เพลิน จึงละอนุสัยทั้งสามได้ ก็ อยู่ในบาลีสยามรัฐ เล่ม14หน้าที่518ข้อที่823บอกไว้ล่วงหน้า วันนี้ก็ ขออนุโมทนา กับอุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาฟังสาธยายธรรมพุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ อาตมาก็ภิกขุธนวัฒน์ กตธมฺโมนะ เป็นผู้ อ่านให้ในพระไตรปิฎกนะโยม อ่านให้ฟัง ว่าในพระไตรปิฎกพระองค์พูดอะไรบ้างนะคุณโยม ก็ให้เราศึกษาเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราก็ฟังไว้นะ เพราะสำคัญที่สุด ภิกษุสำคัญมากก็คือต้องเล่าเรียน ศึกษาในพระไตรปิฎกที่มีไว้ ทุกวัดมีหมดคุณโยมเปิดได้เปิดอ่านในพระไตรปิฎกคุณโยมจะเป็น พุทธวจนะหรือจะเป็น พุทธพจน์ นะคุณโยม อ่านแล้วทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ สำคัญที่สุดคือทำความเข้าใจในอริยสัจสี่ พระองค์สอนมาทั้งชีวิตนะคุณโยมอยู่ที่ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ สี่ข้อนี้คุณโยมถามว่าในพระไตรปิฎก ล้วนมีแต่สิ่งนี้อย่างเดียวเลยพระองค์สอนเรื่องทุกข์ให้รู้จักทุกข์และความสลัดทุกข์คุณโยม ไม่ได้สอนให้เรา สิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ในโลกนี้ก็มีสิ่งทั้งสองสิ่งนะคุณโยม คือพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดี ก็ให้เราเลือกเอา ให้เราเลือกเอาว่าเราต้องการสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราไหม หรือเราไม่ต้องการสิ่งที่ดีก็แล้วแต่บุคคลนะคุณโยมนะบุคคล เพราะการที่เราจะ เข้าถึงธรรมคือเราต้อง ปราศจากความทิฏฐิคุณโยม ถ้าเรายังมีทิฏฐิอยู่ความเชื่อของเราตัวเราอย่างเดียวอย่างนี้ มันก็เข้าถึงธรรมยากมาก แต่ถ้าเกิดว่าเรา ปล่อยวางเรารับในสิ่งที่ ความเป็นจริงของธรรมชาติหรือพระพุทธเจ้าตรัสไว้ธรรมะคือธรรมชาติ ที่มีข่าวกันทุกวันนี้ธรรมะคืออะไร ธรรมะคือธรรมชาติคุณโยม ให้รู้ตามหลักของธรรมชาติธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟและลมคุณโยม เราอาศัยธาตุนี้ ธาตุดินก็คือรูป หรือตัวเรานั่นแหละที่เกิดมา โดยอาศัยธาตุทั้งสี่นี้ น้ำก็คือเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำหูน้ำตาเนี่ยน้ำ มีในกายและภายนอก ส่วน ไฟคือไออุ่นร่างกาย ลมตีขึ้นลมตีออกพวกนี้ในร่างกายเราเนี่ยมีไฟ คือไออุ่นนะคุณโยมเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆ ทุกคนมีหมดแล้วก็ภายนอกคือไฟที่สว่างหรือไฟที่ก่อขึ้นมา นั่นแหละคือเปลวไฟหรือไฟ ส่วนลมก็คืออากาศที่เราหายใจเข้าไปนั่นเองคือลมหายใจเราเองนี่แหละ อันนี้คือลำดับเหตุการณ์เกิดขึ้นของธาตุทั้งสี่ นะคุณโยม คือดินน้ำไฟลม เมื่อเราถึงเวลาที่จะต้องตายเราก็ต้องหมดลมหายใจ หมดลมหายใจก็ต้อง ไฟดับตัวเย็นนะคุณโยมตัวเย็น นะ น้ำก็เลือด ก็ไม่เดินก็หยุดคุณโยม ร่างกายคือรูป ก็ต้องถูก เขาเรียกอะไรเผานะคุณโยมเผาก็คือเหลือเถ้ากระดูกนั่นเอง จะไปลอยในน้ำก็ลงสู่ดินนะคุณโยมคือคืนสู่ดินคือธรรมชาตินั่นเองนะคุณโยม ถึงจะไปลอยในน้ำก็ต้องลงสู่ดินอยู่ดี เพราะน้ำเนี่ยอยู่บนดินนะคุณโยม วันนี้ก็ขออนุโมทนา ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย ได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญ ไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ให้ได้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆตามอินทรีย์ของแต่ละท่านและสำเร็จมรรคผลในนิพพาน และสำเร็จมรรคผล และสำเร็จมรรคผลในนิพพานในอนาคตอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านเจริญพร ลืม เจริญพรคุณโยม